ครับผมก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ1นาทีพระเครื่องเมืองไทยเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับพระหรือเครื่องรางนะครับที่มีชื่อว่ากุเวรน้อยนะครับเราจองกันมาเนาะวันนี้พระก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเป็นยังไง เปิดมาครับจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีม่วงนะครับสวยสดงดงามเนาะจะมีการสแตมป์ครับกุเวรน้อยชนะมารบันดาลทรัพย์นะครับผม มีบัตรรับประกันเนาะเขียนว่ากุเวรน้อยชนะมารบันดาลทรัพย์ประติมากรรม 3D ครับผลิตโดยโรงหล่อพระราม 5 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงเนาะโอ้โหเปิดออกมาแล้วนี่ครับดูความสวยงดงาม นี่นะครับของผมเดี๋ยวเราโฟกัสนิดนึง กล้องไม่โฟกัสนะครับนี่ครับ โอ้โหโฟกัสแล้วอย่างสวยครับนี่ครับ ดูผลงานครับ เป็นเนื้อบรอนซ์นะครับชุบทองไทเทเนียมนะครับ คมทุกจุดจริงๆครับ ดูด้านล่างนะครับด้านล่างจะเป็นด้านที่ต่อโค้ดเนาะของผมได้ องค์ที่110นะครับทับ599เนาะ อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านข้าง นี่นะครับด้านหน้า นะครับเรามาดูใบรับประกันอีกใบนึงเนาะใบรับรองเนาะก็เขียนว่า ใบรับรองผลงานเนาะกุเวรน้อยเนื้อบรอนซ์ชุบทองไทเทเนียม 110/599 นะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูได้นะครับรุ่นนี้ก็เริ่มทยอยรับพระกันแล้วนะครับผมก็ ใครที่ชอบสะสมงานพุทธศิลป์สวยๆก็แนะนำครับพลาดไม่ได้ครับ ขอบคุณครับผม